อี พี สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายเลือก กฎหมายภาษีอากร สอบวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คำถาม ข้อ หก บริษัทเกรียงไกรจำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย และเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปรากฏว่า ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บริษัทเกรียงไกรจำกัดมหาชน ถือหุ้นอยู่ในบริษัททองคำจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย และเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเช่นเดียวกัน ต่อมาในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ บริษัททองคำจำกัดมหาชน ได้จ่ายเงินปันผลให้บริษัทเกรียงไกรจำกัดมหาชนเป็นเงิน สิบ ล้านบาท หลังจากนั้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ บริษัทเกรียงไกรจำกัดมหาชนได้ขายหุ้นทั้งหมดที่ถืออยู่ในบริษัทดังกล่าวให้บริษัทอื่น ให้วินิจฉัยว่า บริษัทเกรียงไกรจำกัดมหาชน ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับเงินปันผล สิบ ล้านบาท ที่ได้รับจากบริษัทดังกล่าวหรือไม่ ทงคำตอบ ข้อ หก ตามประมวลรัษฎากรมาตรา หกสิบห้า ทวิ อนุ สิบ บริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยและเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้รับเงินปันผลจากบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย โดยถือหุ้นอยู่ในบริษัทผู้จ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า สาม เดือน ก่อนวันจ่ายเงินปันผล และหลังจากวันจ่ายเงินปันผล ได้ถือหุ้นต่อไปอีกไม่น้อยกว่า สาม เดือน ย่อมได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับเงินปันผลที่ได้รับนั้น ตามปัญหา บริษัทเกรียงไกรจำกัดมหาชนเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย และเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ถือหุ้นอยู่ในบริษัททองคำจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยก่อนวันจ่ายเงินปันผล ไม่น้อยกว่า สาม เดือน และหลังจากวันจ่ายเงินปันผล ก็ถือหุ้นต่อไปอีกไม่น้อยกว่า สาม เดือน เงินปันผลที่บริษัทเกรียงไกรจำกัดมหาชนได้รับจึง ได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ นิติบุคคล ตามมาตรา หกสิบห้า ทวิ อนุสิบดังกล่าว